สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักขนาด สี่ คิวครึ่งนะฮะของยี่ห้อ TCM มาให้นักผู้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้ก็ตามชื่อตรงคลิปของเราเลยนะครับเป็น TCM รุ่น L สี่สิบ นั่นเองนะครับนี่นะฮะพี่เบิ้มของเรานั่นเองนะฮะซึ่งบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสเปคเนี่ยมาไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเขามาพร้อมกับสเปคแขนยาวพิเศษแบบนี้พร้อมกับบุ้งกี่ใหญ่พิเศษแบบนี้เรียบร้อยเลยนะครับอ่าเอาไปเนี่ยท่านใดที่เอาไปลุยงานเกษตรนะฮะตักขึ้นข้อเกษตรขึ้นยุ้งเนี่ยผมบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆไม่ต้องไปต่อแขนเพิ่มเลยที่สำคัญได้เป็นเหล็กญี่ปุ่นแท้ๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับนี่ปากใหญ่พิเศษนะฮะซึ่งปากเดิมของเขาเนี่ยสี่คิวครึ่งนะลูกค้าแต่ว่าถ้าดูจากตาเปล่าของตัวนี้เนี่ยนะฮะน่าจะห้าคิวกว่าเกือบเกือบหกคิวได้เลยนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ยืดแค่ข้างหน้านะข้างๆเนี่ยเขาก็ยืดออกมาเป็นใหญ่พิเศษแล้วนะครับนี่ดูเทียบกับล้อนะครับนี่กว้างกว่าล้อด้วยนะครับแล้วก็ยืดหน้าอีกนะฮะถ้าดูตาเปล่าเนี่ยมีเกือบหกคิวแน่นอนนะครับลูกค้าเนี่ยแล้วก็แขนยาวพิเศษนะฮะให้ดูนะฮะหนาปักนะครับบอกเลยว่าแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะสวยมากนะฮะยางก็มาสวยทั้งสี่เส้นเป็นยาง ยี่สิบหกจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับตัวนี้นะครับนี่สวยๆหล่อๆนะครับมาเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันหน่อยเครื่องยนต์แน่นอนหกสูบเทอร์โบนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขานะฮะก็จะเป็นเครื่องยนต์ของ Mitsubishi นะครับรหัส หก บี ยี่สิบสี่ นะครับตัวนี้นะครับนี่ให้ดูใกล้ๆนะครับ ครับ ถ้าฝั่งหัวฉีดนะครับบอกเลยว่าสวยๆนะครับตัวนี้นะครับนี่ นะฮะ อ่าเดี๋ยวเดินอ้อมไปดูอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับชึบ นี่นะครับปีนเลยแล้วกันนะครับง่ายดีนะฮะนี่อันนี้ฝั่งเทอร์โบนะครับ ครับ ก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆทั้งสองฝั่งนะลูกค้าจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่ L สี่สิบ นะฮะหล่อๆสวยๆนะครับนี่แขนอีกฝั่งก็สวยๆนะรอยร้าวรอยดำนี่ไม่ต้องห่วงนะฮะไม่มีนะครับอ่ะมาดูเกียร์กันหน่อยเกียร์ก็แน่นอนรถตักไซส์อย่างนี้จะเป็นเกียร์ torque นะครับลูกค้าให้ดูใกล้ๆนะครับนี่เกียร์ torque รูปเดียวแบบนี้เลยสภาพเกียร์ก็แห้งๆสวยๆจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับนี่พร้อมลุยพร้อมใช้งานนะครับอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันหน่อยนะครับนี่นะฮะ TCM นะครับ เอฟนี่สภาพภายในนะครับหล่อๆสวยๆนะครับตัวนี้นะครับลองนั่งเลยนะครับ นี่ control เป็น control คู่แบบนี้นะขึ้นลงหนึ่งตัวคว่ำหงายหนึ่งตัวนะครับนี่นะฮะกดตัวลอยได้สบายๆนะครับ นี่บอกเลยว่าแรงปั๊มเนี่ยแรงดีเหลือๆนะครับเดี๋ยวลองยกแขนให้ดูนะครับ นี่ control นิ่มนะ นะนุ่มนะครับ อ่าบอกได้เลยว่ายาวปื๊ดนะครับตัวนี้นะครับโอ้โหสูงมากนะฮะตัวนี้นะครับนี่มองแทบไม่เห็นเลยนะครับนี่นะฮะต้องงัดอย่างนี้เลยนะครับถึงจะเห็นนะก็ถือว่าปั๊มเนี่ยแรงดีพร้อมลุยพร้อมใช้นะครับในส่วนของเกียร์นะถัดมาก็แน่นอนตามไซเกียร์ท็อกจะมีทั้งหมดสี่เกียร์นะครับลูกค้านี่นะให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเดินหน้าสี่ถอยหลังสี่นะเดี๋ยวมาลองไล่ไปทีละเกียร์นะครับอ่านะครับมาเริ่มเลยนะครับเกียร์หนึ่งนะครับ สองปื๊ดสาม สี่นะครับนี่นะครับครบทุกเกียร์นะครับอ่ะเดินหน้ากันหน่อยนะครับเริ่มที่เกียร์หนึ่งนะครับเหมือนเดิมหนึ่งนะครับปื๊ด สอง สาม สี่นะครับนี่ นะครับ อ่าครบนะเดี๋ยวลองลากเกียร์สี่ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะฮะปื๊ด นี่ก็แป๊บเดียวนะฮะมาเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับ อ่าแรงดีนะเดี๋ยวเดินหน้าให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับชึบ นี่ ปื๊ด อ่านะครับถือว่าเกียร์ก็ครบนะฮะแรงดีพร้อมลุยพร้อมใช้นะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะพร้อมลุยนะครับอ่าโอเคอันนี้ก็เป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันนะครับเครื่องยนต์ภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะของเจ้าตัว TCM L สี่สิบ คันนี้นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก TCM L สี่สิบ นะฮะคันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อถามข้อมูลเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าที่ต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะฮะแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะจุดรั่วซึมไม่มีนะลูกค้าพวกปั๊มนะฮะเครื่องเกี่ยวเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยที่สำคัญนะฮะได้เป็นสเปคแขนยาวพิเศษแบบนี้พร้อมกับบุ้งกี่ใหญ่พิเศษแบบนี้ไปลุยไปใช้งานเรียบร้อยเลยนะครับอ่าถือว่าออปชั่นมาดีมากๆถ้าเกิดท่านใดสนใจรีบไปต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ถ้าเกิดท่านใดที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ